สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนนะครับตี rimshot แบบดังๆแรงๆกันนะครับผมอ่าหลายๆคนคงจะชอบตีแบบเอ๊ะอยากตีแบบ rimshot ให้มันเสียง ดังๆมีพลังเวลาไปเล่น เวทีแบบกลางแจ้งหน่อยนะครับผมอ่าแต่หลายๆคนเวลาตีเนี่ยบางครั้งไปเจอนะครับผม snare ที่ปรับระดับความสูงอาจจะไม่เท่ากันหรือบางทีก็ ฝึกตีมานานแล้วแหละแต่ยังหาจุดโฟกัสไม่เจอนะครับอาจจะตีแล้วแป๊ก อะไรอย่างนี้บ้างนะครับผมวันนี้ผมมีวิธีการนะครับผมที่เราจะหาจุดโฟกัสอ่าแบบว่า snare ใบนี้ยังไม่เคยตีเลยนะครับผมวิธีการก็คือใช้สองมือเลยนะครับสูตรผมคือใช้สองมือเลยแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนแล้วก็ค่อยๆพยายาม ตีจากธรรมดาแล้วก็ค่อยๆมา rimshot ทั้งสองมือเลยนะอ่า rimshot ทั้งสองมือเลย เห็นไหมครับ พอเราตีแบบนี้ไปปุ๊บ มันก็จะได้นะครับผมเราก็ จะเริ่มคุ้นแล้วนะครับผมเราก็จะรู้จุดการวางมือ เพราะว่าอะไรครับหลายๆครั้งเนี่ย rimshot เราก็ต้องเป็นไงครับ อ่า rimshot แบบสองมือแบบ flam ก็มีนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการปรับระดับความสูงของ snare ตามความถนัดของเราด้วยนะแล้วก็ปรับความสูงของเก้าอี้ด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ลองไปใช้สูตรนี้ในการหาจุด rimshot ที่ทรงพลังของแต่ละคนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ